สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่นางทองกวาวนะ ฟ้าหลังฝนแบบนี้นะ เรากับแม่ก็ชวนกันมาเข้าไร่แล้วก็สำรวจความเสียหายต่างๆที่เกิดขึ้นหลังจากฝนถล่ม เก็บพืชผักมาทำอาหาร แล้วก็ได้ถือโอกาสพาทุกคนเนี่ยเดินชมธรรมชาติด้วย อ่าส่วนแม่เนี่ยก็นำหน้าไปก่อนแล้วนะ ฝั่งนี้ก็มีดินสไลด์ลากยาวเลยนะทุกคน ฝั่งนู้นก็มีไม่แพ้กัน มีทุกที่ เอ้า แม่ไปทางไหนนี่ ทางนู้นหรือทางนี้ น่าจะทางนี้นะ อ๋อ โนพลาโอ้โห ถนนอย่างนี้สัญจรไม่ได้แน่ๆ เฮ้ย เออ จุดนู้นก็ดินสไลด์เล็กๆน้อยๆหลายจุดมาก เป็นไงเห็นเห็นไร่ข้าวโพดแล้วเป็นยังไง น้ำตาแทบร่วงใช่ไหม
อันนี้ได้แล้วนะ เราเราไม่เชื่อมันเด้เราโตแล้วก็เลยที และถูกแล้วเลย นะ
ยายอายุหกสิบกว่านะยังวิ่งได้อยู่เลยเนาะ <laughs> ยังวิ่งได้เลย
เนี่ย
ตอนกลับค่อยเอา หรือว่าเอาตอนนี้ ตอนนี้มันจะหนัก ค่อยมาเอาตอนกลับ
老了啦，那个，来来了吃吧，
อืม
来啦，可以啊。
อ่าตอนนี้เราก็จะเก็บยอดฟักทองไปทำอาหารเนาะทำแกง
哦，这个
ต้นไม้ต้นนี้ใหญ่มาก
你不要热了，
นี่ ลูกนี้ใกล้จะแก่แล้วสวยมาก ดู ดูข้างหลังเขา
你叫我我们别牛活一，嗯，嗯，你要哪里来？我打不让你的，
แก่แล้วเนาะ โอ้ ลูกนี้ใหญ่มาก
那皮呀，
ยกแทบไม่ไหวอ่ะ
我我那别呗，那把，
เออ
那皮来倒来，那皮皮皮皮来，那电脑皮来，我我我，你个知道吗？那皮来呀，
ไหนไหนไหน
耶，
โอ้โห
你别干你，那个吧。
ห้าโลเนี่ยแน่นอน
那皮来别来家伙，
ไหน
别来，嗯，我来那，
ปอโท
嗯，啊，把么事情，那个把家老那个。我弄一点，我等等。我个到头呀，当那个带个么事情，到家一个啥破的看见，呜呀呀，家么，呀，呀呀来来，你别那骂我的吧，这别那不的。
ส่วนเราก็มาเจอกระเจี๊ยบป่า แบบนี้ กระเจี๊ยบบ้านเนี่ยเขาไม่มีหนาม ส่วนกระเจี๊ยบป่าเนี่ยมีหนาม รสชาติเขาก็จะเปรี้ยวเหมือนกันนะ อือฮึ
嗯嗯嗯，哦，我那，你看那个。
มีแตงกวาหรือเปล่า แตงกวาอยู่ไหน เออ โอ้ย ว้าย เจอแล้ว เฮ้ย แตงกวาเจอแล้ว แตงกวาใหญ่มาก เย้ทุกคน วันนี้เราได้กินแตงกวาป่า ลูกใหญ่มาก ลูกนี้เนี่ยประมาณ อ่า สี่โลได้เลย สี่ห้าโล
你家么？你家跑到我去。我的车来呢？
这สิเนี่ยหาสิ เดี๋ยวหาก่อนหาก่อน จะมีอีกไหมเนาะ แตงกวาแตงกวาอยู่ไหน
你过去了，啊，牛逼！
หมานหมาน หมานแตงกวาแล้วลูกนึง เจออีกแล้ว นี่ไง นี่ ลูกไม่ใหญ่เท่าไหร่ แต่ก็พอกินได้นะลูกเนี้ย เนี่ย เอาไหม โอเค ไหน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 
我没把，你去打你包去做。
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน โอ้โหลูกนี้สวยมาก โอ้โหลูกนี้แก่จัดยังสวยเลยอะสีส้ม
你那出来。
ไหนไหนไหน ลูกสีส้มเนี่ยเราเอาไว้ทำเมล็ดพันธุ์ได้นะ เพราะว่าเขาแก่จัดแล้วเมล็ดพันธุ์จะเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดี แล้วก็งอกง่าย
一，那是，
ป๊าด
一张，
โถ
一，一呢？
ยายยายบอกว่าได้ลูกสีส้มๆลูกเดียวก็พอใจแล้วเนี่ย เอาไว้ทำเมล็ดพันธุ์
好了。
ส่วนลูกที่มันอ่อนๆเนี่ยให้เรา ให้เรากิน
这个现在不，这个他那个不能不能。
เอาเฉพาะแตงกวาไอ้ฟักทองอ่ะไม่ต้องเอาแล้วแหละมันหนัก แค่แตงกวาก็หนักแล้วอ่ะ เจออีกแล้วเหรอ
那个去打路去的，
เฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหน
打了一呢？
ไหนไหนไหน อ้าวหลุดตกไปแล้ว อยู่ไหนนี่
โอ้ย
โอ้อยู่นู่น
嗯嗯，嗯嗯，嗯。嗯，家么？啊，老也也办他了。嘿，把头给这个。
นู่นไงสองลูกนี้ทำไมไม่เก็บ
好的。
ป้าทำไมยายนี่ได้แต่ลูกใหญ่ๆแก่ๆทั้งนั้น สีส้มสดใสสวยมาก อาวางดีกว่าไม่ไหวละ อีป้าบ่าออดป้าบ่าออดตะผลึ
那把我路他他个，
อ๋อ
还是给了你。
นี่เด็ดแล้วเหรอเนี่ย เบสหรือจอเนาะ
把它洗了。
เบสหรือจออะไรเนาะไปฮออันเหมือขอละ
专门的
ไหนโอ้โหก็ไม่บอก
你还给你那个，
ไหนดูสิโอ้โห
你
ลูกใหญ่มาก
个啥
ฮะ
要错。还吃了不上来吃的，不会听。
ตอนนี้ทุกคนมีแต่แตงลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
这个是太多了，那来，要太多了。我去。
ลูกนี้ก็ใกล้จะสุกแล้ว โอ้โหแบกไม่ไหวหรอก ใหญ่ขนาดนี้ แค่สามลูกอะเต็มกระเป๋าแล้วอะ ของเราเนี่ยเอาแต่ลูกอ่อนๆ ส่วนยายนะ เอาแต่ลูกแก่ๆ สีแบบส้มๆอ่ะ โอ้ ใส่ไม่ได้แล้วกระเป๋าเต็ม ทุกคนชอบลูกนี้มาก ลูกนี้อ่ะสีสวยมาก สีแจ่มเลย ส่วนลูกนี้ก็ใหญ่สุดๆ อ่ะ
然后是把啥来了？这里我的了，啊，不干的我是吧？黑嘛，嗯，黑个嘛，
ที่นอพี่ไปเถอะ
我来洗洗手呢，这真改了。嗯，那来说。
ตอนนี้เราสองคนก็ตัดสินใจว่าเราจะกินให้มันเหลือน้อยลงนะ เพื่อที่เราจะได้แบกได้แบบไม่ต้องหนักเกินไป อ่ะ ช่วยกันกิน
咱们把在那里，我是钱哈，
หืม
嗯，
อาตาเราเลือกเราได้เลยนะ
没。
โอ้พะเลย แล้วก็พระ แตงกวาเนี่ยเขามีน้ำเยอะมากเลยนะ เวลากินแล้วแบบตอนหิวน้ำเนี่ยรู้สึกชื่นใจเลย
你这人开始他的，
หืม
嗯，嗯，
ดิน
嗯嗯，
เดี๋ยวมาเลยนะ
热来呢。
อ๋อ ลูกนี้เนี่ยเขาโดนหนูกินจนหมดเลยอะ เมล็ดที่เหลือเนี่ยถ้าเกิดมันแก่พอเนี่ยมันก็สามารถงอกได้นะ โอ้โห เจ้าหนูกินจนหมดเลยอะ มันหนักมากทุกคน ตอนนี้ฝนเนี่ยมันมาอีกแล้วนะ เราเนี่ยจะต้องรีบเดินทางกลับแล้ว เพราะว่าอยู่ในป่าแบบนี้อันตราย โอเคค่ะ ตอนนี้เนี่ยเราก็กำลังจะหาทางแบกแตงกวาขึ้นเขานะ แต่ว่ามันใช้เวลานานมาก เพราะว่ามันหนักนะ ขึ้นเนี่ยยากมาก แล้วก็ยายก็อายุเยอะแล้วด้วยเนาะ คลิปหน้าเนี่ยจะพาทุกคนไปดูอะไรก็ติดตามรับชมกันด้วยนะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ